อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวกลุ่มของเรานะครับจะมาดูอ่าในโค้ดในส่วนของโค้ดนะครับ ที่ใช้ในการอะไรวะวัด
วัดโอมิเตอร์
วัดค่า ความต้านทาน
เอ้ย อาอา
ครับครับเป็นเป็นโค้ดของโอมิเตอร์ของกลุ่มผมนะครับ ทีนี้ครับการอ่าหลักการทำงานนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมประกาศให้ตัวแปรนะครับ v กับ r นะครับเป็น float แล้วก็มีตัว data ตัวนี้นะครับเป็น unsigned char ตัว data จะเป็นตัวที่เก็บค่าจาก แปดศูนย์เก้า นะครับ เพื่อเอามาใช้ในการคำนวณนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ unsigned char ครับ ch ผมเซตเป็น ศูนย์ศูนย์ ไว้นะครับ ก็คือเป็น channel ครับ ย่อมาจาก channel channel ว่าผมจะให้เริ่มที่ channel ศูนย์ หรือ channel อะไรนะครับ โดยที่ channel ของผมมีใช้อยู่ สี่ ย่าน ใช้อยู่ สี่ ย่านนะครับ ก็คืออ่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เอ้ย ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ใช้ สี่ ย่าน โดยย่านแรกนะครับคือ อาร์ หนึ่ง เค ครับ มันจะวัดได้ในในในช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณไม่เกิน ห้า เค ครับ ถ้าเกินกว่านั้นค่ามันจะเพี้ยนครับ หรือว่าถ้าต่ำเกินไป อย่างเช่นประมาณต่ำกว่าต่ำกว่า สองร้อย ต่ำกว่า สามร้อย อย่างเงี้ยครับ ค่าก็จะเพี้ยนนะครับ แต่ว่าผม R ต่ำสุดมีเท่านี้ครับจากสำหรับย่านแรก แล้วก็ย่านที่ สอง ก็คือช่วงของ สิบ เค ครับ มันจะได้ตั้งแต่อ่าประมาณ สาม เค ขึ้นไปครับ จนถึงประมาณ สอง เค กว่าหรือ สาม เค เอ้ย สามสิบ เค ครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เค แล้วจากนั้นนะครับก็จะถัดไปอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงของ ร้อย เค แล้วก็ หนึ่ง เมกนะครับ ทีนี้ครับสำหรับโค้ดของผมนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนแรก อันนี้นะครับจะเป็นโค้ดของการใช้จอ แอล ซี ดี นะครับ ผมจะขอไม่อธิบายนะครับ ก็จะเป็นส่วนของในการโชว์ตัวอักษร แล้วก็โชว์ข้อความ แล้วก็โชว์พวก float นะครับ เสร็จแล้วผมฟังก์ชันที่ผมเขียนนะครับสำหรับนี้สำหรับการใช้โอมิเตอร์จะมีอยู่ สาม ฟังก์ชัน มีอยู่ สอง ฟังก์ชันครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน main ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานกัน เริ่มแรกนะครับ ผมจะให้ตัวนี้ครับ ผมกำหนดตัวเช็คขึ้นมา ตัวนี้เช็คหมายถึงว่าผมจะเช็คตัวอของ อี โอ ซี ของ แปดศูนย์เก้า นะครับ ว่ามันเป็นทำการ convert เสร็จหรือยังนะครับ ดังนั้นในการทำงานก็คือผมจะเซตตัวนี้ครับ อี เอ เป็นตัว interrupt อ่า ไอ ที อ่ะจริงๆ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ จริงๆ สามารถลบออกไปได้เลย ผมลืมลบจากคูณอ่ะอันนี้ครับผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เราลองมาดูกัน เริ่มแรกนะผมก็สั่งให้มัน display on สั่งเริ่มค่า แอล ซี ดี สั่งเคลียร์ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วผมก็เข้ามาใน while นะครับ while loop ก็ A L E O E ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเอ่อ address เดียวกันครับสำหรับการปล่อย data กับการส่ง address เข้าไปใน แปดศูนย์เก้า นะครับ ให้ส่งมา เสร็จแล้วตัว ซี เอช ตัวนี้ครับ ผมเริ่มที่ channel ศูนย์ศูนย์ นะครับ นั่นหมายความว่าพอผมสั่งแบบนี้ มันจะส่งค่า address ศูนย์ศูนย์ นะครับ ไปที่ A ไปที่ตัว แปดศูนย์เก้า แล้วก็ติ๊กขาขอบ L E A L E นะครับ ให้มันรับ address เข้าไป จากนั้นก็สั่งให้มัน start และผมก็ทำการเช็คนะครับ ว่ามัน convert เสร็จหรือยัง ถ้ามัน convert เสร็จแล้ว ผมจะได้ค่าที่เป็น แปดสิบแปด นะครับ จริงๆผมผมสั่งให้มันเป็นต่อให้มันเป็น แปดสิบ ครับ แต่ว่า ไอ ซี มันติดบั๊ก ผมก็เลยไม่มี ไอ ซี เหลือแล้วก็เลยต้องแก้แบบนี้เอานะครับ ไอ ซี มันเสีย จากนั้นถ้าเกิดว่ามัน convert เสร็จแล้วก็จะมาที่ delay นะครับ แล้วผมก็ทำการเช็คอีกรอบนึงนะครับ เพื่อความแน่นอนเพราะบางทีโวลต์มันไม่นิ่งนะครับ จากนั้นผมทำการเช็คสองรอบ ผมก็ทำการ measure เรียกฟังก์ชัน measure ออกมานะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามัน convert เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ฟังก์ชัน measure measure ของผมก็คือตัวนี้ครับ นี่อันนี้ ผมจะมี วี บี อี กับ วี เอ เอฟ นะครับ เป็นการวัดโวลต์ก่อนกับโวลต์หลังนะครับ จากนั้นผมก็ทำการให้ Data ตัวเมื่อกี้นะครับ เก็บค่าที่ได้จาก เอ แอล อี มา การทำแบบนี้หมายความว่าผมสั่ง โอ อี หมายถึงว่าให้เปิด output enable แล้วผมก็เอา Data ที่ได้นะครับ มาเก็บไว้ที่ตัวแปรนี้นะครับ ซึ่งเป็น unsigned char จากนั้นก็จะเป็น if แล้วก็เช็คว่า Data ของผมนะครับ ที่ได้มามันอยู่ในช่วงน้อยกว่า สิบ หรือว่ามากกว่า สองร้อยสามสิบ หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าหรือว่ามากกว่า สองร้อยสามสิบ นะครับ มันก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันนี้ครับ หมายความว่าให้เลื่อน channel ไปนะครับ แล้วก็แสดงผล โอ อี โอ แอล ออกมา ก็คือมัน overload นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในช่วงนี้ หมายความว่าค่าในช่วงนี้ครับ ใช้ได้นะครับ จะมีค่าผิดเพี้ยนไม่มาก ก็คือผมสั่งให้ วี วี อี นะครับ เท่ากับ V V ก่อนหน้านี้ ซึ่ง V ตัวนี้ครับ เซตเริ่มต้นให้เป็นศูนย์ จากนั้นก็ทำ V เท่ากับอัตราส่วนนะครับของดิจิตอลนะครับ เพราะว่ามันได้ตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ จนถึง มันได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็เทียบอัตราส่วนออกมา เสร็จแล้วก็คูณกับโวลต์เต็มที่ โวลต์พิกัดของผมนะครับ ซึ่งในที่นี้เป็น สี่จุดแปด จากนั้นก็ให้พอร์ต แอล อี ดี แสดงผลของ Data อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ผมใช้สำหรับการเช็ค จากนั้นก็มา วี เอ เอฟ นะครับ ก็คือให้ วี เอ เอฟ เท่ากับ V อีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มาเช็ค Channel ว่า Channel ที่มันได้เนี่ย มันอยู่ Channel ไหนนะครับ โดย Channel แรกผมใช้ที่ สิบ หนึ่ง เค แล้วก็เป็น สิบ เค Channel สอง แล้วอันนี้เป็น หนึ่งร้อย เค แล้วก็อันนี้เป็น หนึ่ง เมกนะครับ อัตราส่วนในการคูณก็จะต่างกันไปนะครับ โวลต์ที่วัดได้จะจะคล้ายๆกัน แต่ว่าอัตราส่วนจะอยู่ที่การคูณตรงนี้ครับ จากนั้นพอมันคำนวณเสร็จแล้ว มันก็จะเข้าสู่ฟังก์ชัน show แล้วผมก็สั่ง วี วี อี กับส่ง วี เอ เอฟ ไปนะครับ ฟังก์ชัน show ของผมก็จะทำหน้าที่แสดงผลทาง แอล ซี ดี ก็จะมี วี หนึ่ง กับ วี สอง มารับค่า แล้วก็เช็คว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง มันเท่ากันหรือเปล่า ดังนั้นถ้า วี หนึ่ง กับ วี สอง เท่ากันหมายความว่าโวลต์มันนิ่งแล้วนะครับ ในมันก็จะไม่ทำอะไร ก็คือกระโดดมานี่ แต่ถ้าโวลต์มันยังไม่นิ่งคือ วี หนึ่ง มันไม่เท่ากับ วี สอง คือ V ในก่อนหน้านี้มันไม่เท่ากับ V ก่อน V V หลังวัด แสดงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการใส่ R เข้าไปนะครับ ดังนั้นก็จะมาเข้าสู่ฟังก์ชันนี้ครับ มันก็จะเคลียร์แล้วก็คำนวณครับ ดูว่าอยู่ channel ไหนนะครับ เพราะมันจะมีการคำนวณที่ต่างกันออกไปเล็กน้อยนะครับ และตรงนี้ก็จะทำการคำนวณค่า V กับค่า R แล้วก็ ส่งออกมาแสดงผลที่ แอล ซี ดี นะครับ อันนี้สำหรับ Channel ศูนย์ Channel หนึ่ง Channel สอง แล้วก็ Channel สาม นะครับ จากนั้นพอมันทำการแสดงผลเสร็จทาง แอล ซี ดี เสร็จเรียบร้อย มันก็จะหลุดออกจากฟังก์ชัน show เสร็จแล้วก็หลุดออกจากตัวฟังก์ชัน measure นะครับ จากนั้นก็จะมาที่ delay นิดนึงก่อนที่จะทำการเริ่มใหม่นะครับ ก็คือส่งไปว่าเอา channel ไหนนะครับ แล้วก็ start แล้วก็ทำการเช็ค convert นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ ครับผม นี่คือลักษณะการทำงานของโปรแกรมของผมครับ